แสบ
แล้วว่าทำอะไรตรงนี้
แสบ
ไม่มีแล้วไปไปเก็บแล้วเร็วเร็วเข้าบ้านเร็ว เอาไปเก็บด้วย เร็วเข้าบ้านเร็ว เร็วเข้าบ้าน อืมไปเอาชามไปเก็บเลยเร็ว เร็ว
ยังไงยังไง
ลงไปเอาชามมา เร็ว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 โอ้ยเก่งจังเลยนั่งก่อนนั่งก่อนครับนั่งก่อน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  ค่อยค่อยค่อยใจเย็น ไปได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะไปไหมน่ะค่อยๆนะทีละลูก เอาทีละลูกนั่นนั่นแหละเออ นะครับ เก็บด้วย แล้วไปเก็บแล้ว ลุงนำไปล้างมือก่อนเอาแล้ว
ฮะ
เราทำอะไรอ่ะ ไม่มีแล้วพอแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหว เราทำอะไรอ่ะ
แสบ
เราทำอะไรตรงนี้
แสบ
ไม่มีแล้วไปไปเก็บแล้วเร็วเร็วเข้าบ้านเร็ว เอาไปเก็บด้วย เร็วเข้าบ้านเร็ว เร็ว เข้าบ้าน อืมไปเอาชามไปเก็บเลยเร็ว เร็ว พ่อเรียกแล้วเดี๋ยวพ่อดุนะเร็ว ลุงลำไปมือก่อน ไปแล้วนะไปแล้วนะ
น้ำแดง น้ำแดงแก้ว ให้หนูกิน เอาไงเอาไงลุงไปแล้วนะ ยังไง
เอาอีกเหรอ จะเอาอีกไง
ไม่สนเว้ยไม่สนเว้ยไปฉี่ งอนเว้ย
ยอมด้วยไปไหน
ไปดีกว่า
ไปดีกว่า
ไปไหนเนี่ย ฮะ ฆ่าตัวตายเหรอไม่ให้อ่ะ แสบ